สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้แม่แรมจะพามาทำกระทงใบตองแบบง่ายค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้ค่ะ ใบตองเราใช้สองขนาด ขนาดแรกกว้าง ห้า เซนติเมตร ขนาดที่สอง กว้าง สี่ เซนติเมตรค่ะ ความยาวเท่าไหร่ก็ได้นะคะ และต่อมาค่ะก็จะเป็นต้นกล้วยที่เราตัดเป็นแว่นนะคะ ความสูงประมาณ สาม เซนติเมตร กรรไกรและแม็กเย็บค่ะ วิธีทำเราจะพับใบตองเป็นสองแบบค่ะ อันนี้คือแบบที่หนึ่ง เราจะทับใบตองแบบนี้นะคะ วิธีทำเราก็ใช้ใบตองที่มีขนาดกว้าง ห้า เซนติเมตรค่ะ หงายใบตองขึ้นค่ะ แล้วพับใบตองในลักษณะที่เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ พับจากซ้ายมือมาก่อน แล้วก็พับจากขวามือมาค่ะ แล้วให้ตรงปลายแหลมๆค่ะ จะต้องให้ลักษณะที่มีใบตองเท่ากันนะคะ เมื่อเท่ากันแล้ว เราก็จะรีดเล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็จะม้วนใบตองค่ะ ม้วนใบตองไปตรงจุดกึ่งกลางพอดีค่ะ เท่านี้ค่ะ แล้วเราก็จะใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ ตัดริมนิดนึง แล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ แบบที่หนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเป็นแบบที่สองค่ะ แบบที่สอง เราใช้ใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่ สี่ เซนติเมตรค่ะ หงายใบตองขึ้นค่ะ แล้วพับลงมาประมาณ สี่สิบห้า องศา และพับลงมาอีกครั้งหนึ่ง ให้สังเกตว่าให้ริมเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ ก็คือให้ปลายของใบตองเท่ากันค่ะ พับลงมา สองครั้งค่ะ จัดให้ปลายใบตองเท่ากันทั้งสองฝั่งค่ะ เมื่อใบตองทั้งสองฝั่งเท่ากันแล้ว เราจะทับใบตองแบบนี้ค่ะ ก็คือเราจะพับใบตองจากขวามือมาใส่ซ้ายมือค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ ตัดโค้งมนนิดนึงค่ะ แล้วก็จะใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แบบที่สอง เสร็จแล้วค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ลักษณะของแบบที่สองก็คือจะเป็นปลายแหลมๆขึ้นไปค่ะ แล้วก็สามารถตั้งนั่งได้นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก้นแหลมนิดนึง ปลายแหลมๆค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะทำกระทงค่ะ เราจะใช้แบบที่หนึ่ง มาวางเรียงกันค่ะ แล้วก็เราก็จะใช้เข็มปักลงไปค่ะ เราจะใช้เป็นไม้กลัดกลัดก็ได้นะคะ ค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ วางให้ชิดกัน แล้วใช้ไม้กลัดกลัดไว้ค่ะ แล้วปักให้เป็นวงกลมค่ะ ชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วค่ะ ต่อมาค่ะ ทำกระทงชั้นที่สองค่ะ โดยนำกลีบกระทงแบบที่สองมาปักด้านบนค่ะ เราจะปักสับหว่างกันค่ะ ระหว่างกลีบกระทงค่ะ ให้ช่องไฟเท่าๆกันค่ะ แล้วปักล้อมรอบเป็นวงกลมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตัดใบตองเป็นวงกลมค่ะ แล้วนำมาวางตรงกลางค่ะ แล้วใช้ไม้กลัดไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะใช้เทียนหนึ่งเล่มธูปสามดอก ปักตรงกลางของกระทงค่ะ แล้วเราก็จะนำดอกไม้มาวางให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะวิธีการทำกระทงใบตองแบบง่ายๆค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ สำหรับวันนี้แม่แรมขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ